ตีแรงจัง
ตีทำไมตีไม่ได้ไงล่ะมันไม่เจ็บลงเป็นท่อยางตรงกลางมีรู
อ๋อตรงกลางมีรู
เออตีแล้วมันดังปึ๊บมันไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เออตีนิดหน่อยไม่หน่อยไม่หน่อยเนาะเล่นไป มึงเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวเคลียร์กูเดี๋ยวก่อน
ไม่เจ็บจริง เธอเป็นนางเอก
มึงเป็นนางเอก
อ๋อเหรอ
มึงดูผมมึงด้วยเออมึงดูผมมึงก่อนเนี่ยเออมึงดูผมมึงก่อน
เออ ผมยาว8 เมตรขนาดนี้
มึง โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นลูก
อีชา
เอ้ยให้เขาร้องก่อน
ให้พี่เริ่มเกี่ยวดีกว่านะเราเป็นผู้หญิงเราต้องเดี๋ยวดูไม่
ตีจังเลยเหี้ย
มึงพูดว่าอะไรวะอ๋ออะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยตีแรงด้วย
เขาไม่ได้หมายถึงหาเขาพูดฮะ
แม่งเอ้ยตาปิดไปข้างแล้วเนี่ย
มึงก็สะบัดผมหน่อยสิ ทำอะไรอ่ะ
สะบัดผม
บ่นจังเลย
แม่งตีไม่เกรงใจป้ายไฟเลย
มึงบ่นอะไรเนี่ย นี่
ผู้หญิงอะไรชื่ออโน
อ้าวอโนชาไงลูกใช่ไหม
อโน ชาก็ได้ไทยก็ได้ค่ะ แล้วแต่จะเรียกค่ะ
ปากใจ
เฮ้ย
แม่ไม้ต้องไม่ต้องอะไรครับ
ไอ้หนู ไม่ใช่แล้วลูก
เขาฟังไม่ไม้แล้วอ่ะ
อันนั้นมันอยากรักแม่ไม้แล้วลูก
จริงนะ
จริงไหม
เอ๊ะ
จริงนะ
เดี๋ยว
นะ
แหม
อะไรอีกอะ
เดี๋ยวทีหัวหน้าตีขา ทีกูหัวมั่งแขนมั่ง
ก็กูถนัดอย่างนี้กูยืนฝั่งนี้กูก็ถนัดแน่
ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นไหมฮะ
จริงหรือ
จริงสิ
ของเขา มันถนัดงี้ไงโฟแฮนด์อะฝั่งเนี้ยโฟ พาราดอนสอนมา
ไอ้เขาบ่นอะไรอ่ะ
พูดอะไรเนี่ย
ฮะ
พูดอะไร
กูบอกว่ากูท่องคาถาเรียกกุมาร
เฮ้ยจะพูด
ไม่เป็นไรดึงหอมเลยแล้วกันนะ
จะโดนจูบไหมครับพี่
อะไรเนี่ยพูดมาชัดๆหน่อย พูดไปจูบไหมครับจูบเฮ้ย หล่นไปนู่นแล้ว ไม่พูดชัดจังเลย
เออมาว่ะ
พูดเพราะๆหน่อย
โอ้
ของหวาน
อะโอ้ย
ก็พูดขยันพูดจังเลยกูไม่ไหวจะแปลแล้วเนี่ยเฮ้ย นั่นองค์หญิง มึงก็พูดชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วไว้มึงชื่ออื่นได้ไหม
มา
เอาทำไมอ่ะ
แม่จะไปจะแม่โอ้ยโอ้ยแม่เอาจริงเลยแม่เลย
โอ้ย หมาอยู่นี่
โอ้แม่จริงเลย
เฮ้ยโอ้วันที่มันยังฆ่าไอ้ใจร้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย